สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ ค่ะมาค่ะ วันนี้พาลงทุ่งนานะคะ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้า สดชื่นมากเลยค่ะ ทุกคนนี่พามาชมทุ่งนา มาทุ่งนาก็มาดูข้าวนะคะ ดูข้าว ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ นี่ เดินเลาะ ตามคันนานะคะ พาชมนาข้าวว่า ณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เห็นไหมคะ ข้าวได้ฝน ข้าวได้ฝนเขาก็จะงามอย่างนี้ละค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวสวยกำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวอีก ไม่ถึงเดือนข้าวก็น่าจะตั้งท้องแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ตรงไหนที่หว่านหนาไปเขาก็จะขึ้นเบียดเบียดกันก็ ต้นจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะแต่ตรงริมนี้คือ ไม่หนาต้นเขาก็จะขึ้นสูงใหญ่อ้วนนะคะ นี่เห็นไหมคะ มาชมบรรยากาศค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆฝนไม่ตก ก็จะออกมาเดินได้นะคะ ถ้าฝนตกนี่ก็ เดินไม่ได้ค่ะ ทุ่งนาก็เละค่ะ มีดินมีโคลน อันนี้ฝนไม่ตกแล้วก็พาเดินลอดทุ่งค่ะ เห็นไหมคะ สวัสดียามเช้ากันนะคะ อยู่ทุ่งนาก็ รีวิวทุ่งนานี่แหละค่ะ แล้วก็แวบมาดูดอกไม้กันนะดอกไม้สวยๆสวยไหมคะดอกไม้ ข้างทุ่งนานะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้เขาก็จะออกดอกตลอดทั้งปีเลยค่ะ คือ ออกดอกตลอด ไม่เหี่ยวง่ายๆเลยนะคะอยู่ได้นาน ก็แวบมาดูทุ่งนาอีกทีนะคะ นี่เห็นไหมทุ่งนา สวยมากเลย ข้าวในนานะสวยมากเลย นี่ก็ชมไปนี่เห็นไหมคะ นี่ ดูไปค่ะ นี่ พาชมบรรยากาศอันนี้ก็จะมาตัดต้นขี้ตัดขี้เหล็กค่ะ แล้วก็ ตัดผักบุ้ง แล้วก็ เตรียมมีดมาก็ ตัด กิ่งไม้ที่ กิ่งน้ำที่เขายื่นออกมานะคะ เราจะเข้ามาเก็บ เข้าไปเก็บขี้เหล็กไม่ได้ แล้วก็มาเลาะต้นกระถินอันไหนกระถินที่ขึ้นในสวนเราก็จะเอาออกนะคะเพราะว่า เก็บไว้มันก็จะโต โตแล้วเอาออกลำบากค่ะ ต้องจ้างคนเขามาตัด นี่นะทุ่งนาก็สวยมากเลยค่ะ พาชมทุ่งนาชม บรรยากาศยามเช้ากันนะคะ เห็นไหมคะสวยงามมากเลย เช้าเช้าก็ ก่อนทำอะไรก่อนจะเก็บขี้เหล็กเราก็พามาชมทุ่งนาก่อนค่ะมาชมนามาดูซิว่ามีปูให้เก็บไหม มีหอยไปให้ลวกจิ้มหรือเปล่า ก็เลาะ วันนี้ไม่ได้เอาบูทมานะคะก็เลยไม่ได้ พาลุย กลางคะนาตรงนู้นตรงกลางๆเขาก็จะ มีหอยให้เก็บอยู่นะคะหอยเชอรี่ แต่ก็ ไม่ได้เอาบูทมาค่ะ ก็พาชมตามคันนาก็พอนะคะ ชมกันไปยาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้าเห็นบรรยากาศยามเช้าสดชื่น ก็เลยเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ นี่นะคะ ดูไปดูสวยไหมคะสวยนะคะ ปู เวลาเราไม่แพนกล้องไปเขาก็จะออกมานะคะแต่พอเราแพนกล้องไปเขาก็จะหายไปทุกคนก็จะไม่เห็นปูนะคะ มีปูนา อยู่นะคะ มีปูนาพอให้จับไปตำส้มตำอยู่นะคะ จับปูนาไปตำส้มตำใครเคยทานบ้างคะลูกปูนา ตำส้มตำแล้วเอาลูกปูนาล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปใส่ปูส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ เอาหอยเชอรี่ไปลวก จิ้มน้ำพริกหรือกินกับส้มตำก็อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ ไม่ได้เก็บให้ดูนะคะเพราะว่า ไปข้างนอกมาแล้วก็แวะ ว่าเก็บขี้เหล็กก่อนนะ ไว้ก่อนเก็บขี้เหล็กก็พาทุกคน ชมทุ่งนาก่อนค่ะมาชมบรรยากาศ ข้าวในนาเขียวชอุ่มมากเลยค่ะเขียว เขียวมากเห็นข้าวสวยๆก็เลยอยากเก็บบรรยากาศสดชื่นบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วก็สดชื่นสบายตาค่ะ ผ่อนคลายนะคะ อยู่ตามท้องไร่ท้องนานะคะ เวลาเครียดๆเราก็มา ลงทุ่งนาดูชมนาชม ต้นไม้ ฟังเสียงนก เสียง เขียดจนาน้อยร้อง มันก็เพลินดีนะคะทุกคน นี่ค่ะ แพน นู่นไกลสุดนู่นเลยนะคะ บ้านเรานี่ก็มีสถานที่เที่ยวเยอะเลยนะคะ นู่นฝั่งนู้นที่แพนกล้องไปนะ ก็ จะมี รูปปั้นขององค์อินนะคะ องค์อินแปลงร่าง สี่หูห้าตา คนตอนนี้คนก็เริ่มรู้แล้วนะคะ ทยอยมาแต่ละวันเยอะมาก แรกๆนี่คนเขายังไม่ค่อยมีนะคะ คนเขายังไม่ค่อยรู้ ไอ้เราก็จะ ไปค่ะ ไปไหว้ขอพร พาเด็กๆไปเดินเล่น ก็จากบ้านก็ไม่ไกลนะคะ อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ เดินไปก็ 20 นาที แต่ถ้าเกิดขับรถไปก็ 5 นาที เดินเรื่อยๆ ก็ประมาณห่างจากบ้านนี้ก็ประมาณ 1 กิโลได้นะคะทุกคน ถึงไม่ 1 กิโลก็ประมาณ 700 เมตรเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เคยวัดสักที ประมาณนี้ค่ะ ไม่ไกล ถ้า คน ชอบออกกำลังกายก็เดินไปแป๊บเดียว ไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่เคยเดินก็จะว่าไกลนะ เพราะว่า 700-800 เมตรนี่ก็ ถือว่าไกลสำหรับคนที่เขาไม่เคยเดินนะคะ แล้วห่างจากบ้านไป 1 กิโลก็จะมีหาดทะเลน้ำใสนะคะ ทะเลน้ำใสของเติมรัก ที่บ้านนี้มีสถานที่เที่ยวเยอะเลยนะคะ มาเที่ยวกันไหมคะ แต่ถ้าออกไปข้างนอกก็เป็นเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ อ๋อ หลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่าอันนี้ที่นี่อยู่ที่ไหนนะคะ ที่นี่ปริมณฑลของกรุงเทพนะคะ หรือปริมณฑลก็ จังหวัดนนทบุรีนี่แหละค่ะ ใกล้ๆคนแค่ข้ามถนนก็กลายเป็นกรุงเทพแล้วค่ะ ค่ะ พาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ชมไปค่ะ เดี๋ยวก็ ถ้าคลิปชมบรรยากาศยามเช้าท้องไร่ท้องนา ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาทักทายด้วยนะคะ เพื่อได้เป็นกำลังใจเราจะได้ถ้าชอบเราก็จะเอาคลิปแบบนี้มาให้ทุกคนดูอีกทีอีกนะคะ หวังว่าคลิปนี้ จะทำให้ทุกคนสดชื่นไปด้วยกันนะคะ ส่งความสุขให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ให้กันตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ